สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อจริงๆนะครับ และต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้มีอคติกับพรรคใดพรรคหนึ่ง หรือว่านักการเมืองใดคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าถ้าคุณมีพฤติกรรมที่ชั่วร้ายเลวทรามต่ำช้า แล้วก็ที่สำคัญคือคุณกำลังทำลายประเทศ เราก็อาจจะต้องขอวิพากษ์วิจารณ์กันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เวลาสองทุ่มพบกับพี่บุรวียมจินดานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับ วันนี้เอ่อพี่บุรวีบอกว่าจะคุยในประเด็นนี้นะครับ แมวขอศาลออกนอกประเทศ คาดเผ่นหนี ยังไงฮะ
ครับแมวขอศาลออกนอกประเทศ คาดเผ่นหนี อันนี้มันเป็นลับลวงพลาง
อ่า
ลับลวงพลางที่เขาวางไว้สองแผน แผนแรกก็คือจะขอศาลออกนอกประเทศเมื่อบ่ายวันนี้
สองแผน อืมใช่
วันนี้เราคุยกันวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนสองทุ่ม และเมื่อบ่ายวันนี้ นายสทรคือนายทักษิณเขาไปร้องศาลว่าจะไปอเมริกา จะไปเจรจาภาษีกับมิสเตอร์โดนัลด์ทรัมป์คือไปที่ศาลอาญากรุงเทพถนนรัชดานะครับเมื่อบ่ายวันนี้คือคุณทักษิณเนี่ยมีคดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่
ใช่
แล้ววันนี้เดินทางมาด้วยตัวเองด้วยรถโรลส์รอยซ์สีดำมาพร้อมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคือนายมาริษเสงี่ยมพงศ์ก็คงเอามาเป็นพยาน ทีนี้พยานเนี่ยเท่าที่ผมทราบ เคยไปขอวีซ่าไปสหรัฐอเมริกา ว่าจะไปกับคุณพิชัยรัฐมนตรีต่างประเทศพิชัยบิตคอย กับพิชัย
กล้วย
กล้วยหอมอ่ะ
กล้วยน้ำว้าอืม
เสร็จแล้วคุณมาริษเสงี่ยมเสงี่ยมพงษ์นะไม่ได้วีซ่าไม่ได้วีซ่าคือไปอเมริกาไม่ได้
ใช่
วันนี้เดินทางมาด้วยก็หมายความว่าคงจะมาเป็นพยานให้คุณทักษิณเอาตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศมาเป็นพยานว่าทักษิณเนี่ยเขาจะไปพบโดนัลด์ทรัมป์ทีนี้การไปพบมีนัดหมายหรือเปล่าเออตรงนี้สำคัญศาลก็ต้องดูรายละเอียดฉะนั้นคำสั่งศาลออกมาเมื่อเย็นนี้นะหลายท่านคงทราบไปแล้วนะคืออย่างนี้เขาไต่สวนแป๊บเดียวศาลไต่สวนแป๊บเดียวไม่นานเสร็จแล้วออกมาจากศาลผมก็มีผู้สื่อข่าวที่เขาเรียกหูไวตาไวจมูกไวไง
ครับ
ก็ตามไปดูปรากฏว่าเดินออกมาจากศาลนี่หน้าถอดสีเลยครับ
อ้าว
หน้าถอดสีและช่วงเดียวกันเนี่ยก็ปรากฏว่ามีร่างของคนเป็นโรคไตต้องล้างไตทั้งคืนน่ะคืออาจารย์วิษณุเครืองาม
อ๋อ
มาปรากฏตัวที่ปรากฏตัวที่ศาลอาญาด้วยนะ
อ๋ออ๋อ เฮ้ย
ไม่ทราบมาเรื่องอะไรหรือจะมาเป็นพยานให้ทักษิณทีนี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยศาลก็ต้องดู ผมก็ยังไม่ทราบข่าวนะเพราะ ว่าคุณทักษิณได้รับอนุญาตให้เดินทางไปพบโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่า มันมีสองแผนไง ถ้าแผนนี้ได้ไปก็ไปตาม ที่ศาลอนุญาต แต่ถ้าศาลไม่อนุญาตเพราะศาลมองเห็นว่า เร็วๆนี้ คือเดือนหน้าสิบสามมิถุนายนเนี่ย ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จะนัดไต่สวนคดีชั้นสิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเกิดไปแล้วไม่กลับอ่ะ มันเป็นโมเดลเดียวกับ ที่ศาลเคยอนุญาตให้เดินทางไปดูกีฬาโอลิมปิก ที่ปักกิ่งที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน แล้วหายไปสิบหกปี แล้วถ้าอนุญาตวันนี้อีก จะหายไปกี่ปีหรือไม่กลับเลย นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าคิด ฉะนั้นผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ ไม่ได้ไปก้าวก่ายอำนาจศาลศาลจะให้ก็เป็นสิทธิของศาลเป็นดุลพินิจของศาล นะเพราะศาลรับผิดชอบเรื่องอย่างนี้ แต่ถ้าศาลไม่ให้ก็ไปโทษท่านไม่ได้หรอก เพราะ มันมีคดีคาอยู่อย่างเดือนกรกฎาเนี่ยกรกฎาคมเนี่ย ไต่สวนทั้งเดือนอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะ ทั้งโจทก์ทั้งจำเลยเอาเดือนเดียวจบแล้วก็หลังจากนั้นก็คาดว่าไม่เกินเดือนก็จะนัดฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นไอ้เรื่องของคุณทักษิณเนี่ย ก่อนที่จะมาถึงบ่ายวันนี้
ครับ
มันมีเรื่องสับขาหลอก
เฮ้ย
คือกำลังตัดสินใจว่าจะขออนุญาตศาลหรือไม่ หรือว่าจะไปเลย ทีแรกเขาวางเส้นทางกันไว้แล้วนะ เขาวางเส้นทางกันไว้แล้ว เพราะอีไม่ยอมติดคุกแน่
ยังไงคะ อ๋อ ชัวร์
เขาวางใช่เขาวางเส้นทางยังไงรู้ไหม คือทีแรกอ่ะ จะนั่งรถไป ทีแรกจะไปก่อนตอนที่ไปอยู่นครศรีธรรมราชแล้วกลับมาเป็นห่วงลูกลูกป่วยไงนายกป่วย แล้ว เขาก็จะไป ทางไหนครับเส้นทางเขา ออกเส้นทางธรรมชาติที่ประดังเบซา ไปคลื่นเครื่องบิน ซึ่ง กอร์ดอนถังจะมารับที่มาเลเซีย แล้วก็บินมาอยู่ที่พนมเปญ ผมก็พยายามสืบเรื่องนี้เมื่อคืน ผมก็ให้น้องที่เป็นผู้สื่อข่าวที่พนมเปญเฮ้ยลองไปดูบ้านทักทักษิณที่ ที่พนมเปญที่ ท่านผู้หญิงราณีซื้อให้ ปรากฏว่าแต่ก่อนเนี่ยบ้าน เงียบเลย แต่เมื่อคืนนี้มีแสงไฟครับที่บ้านเปิดไฟสว่างเขาบอกเฮ้ยบ้านเปิดไฟ
อืม
ผมมาเปิดไฟยังไงเขาก็อาจจะเตรียมไว้อะไรไว้ทดลองไว้อะไรไว้แต่ยังไม่ไปผมก็บอกยังไม่ไป ก็เผอิญวันนี้ไปขอศาล ถ้าศาลให้ก็บินไป แต่จะกลับหรือเปล่าไม่รู้มันจะเป็นโมเดลเดียวกัน กับที่ใช้ เมื่อตอนสิบหกปีที่แล้วที่ไป ดูกีฬาที่ปักกิ่ง
คราวที่แล้วที่ไปโอลิมปิกไปแล้ว สิบเจ็ด ปีแล้วค่อยกลับมาเมืองไทย แต่งวดนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าคุณทักษิณคงไม่หายไป สิบเจ็ด ปี ยังไงก็น้อยกว่านั้นนะฮะ นะครับ อันนี้ มั่นใจ อันนี้ผมการันตีว่าน้อยกว่า สิบเจ็ด ปีแน่นอนนะฮะ ยังไงก็ต้องกลับมา แต่กลับมาในแบบไหนก็เดี๋ยวค่อยลุ้นกันนะฮะ อ่ะ แล้วไงต่อพี่
คืออายุเยอะแล้ว อายุวันนี้เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปดถ้าไปอีกสิบปีก็แปดสิบแปดจะเหลือไหมล่ะหลังก็เปื่อยป่วยก็ป่วยก็เข้าใจเห็นใจอยู่ แต่ทีเนี้ยเป็นที่น่าสังเกต เมื่อวันอังคารน่ะนายกประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จ เสร็จแล้วก็อาจจะมีการเตรียมกันไว้ หรือว่ามีหน้าม้าที่เป็นนักข่าวออกมาถามเป็นไงคะ อาการท่านนายกป่วยเยอะไหมคะ นายกก็บอกว่าป่วยท่านป่วยจริงๆท่านป่วยหนัก ผมก็มาคิดว่าถ้าป่วยหนักทำไมไม่นอนโรงพยาบาลล่ะ ทำไมต้องมารักษาตัวที่บ้าน แล้วทำไมเธอบอกว่าต้องผ่าตัด ป่วยหนักเนี่ยหมอเขาไม่ผ่าตัดให้หรอกครับ อันนี้เรื่องหนึ่ง แล้วถ้าสังเกตในสื่อโซเชียลอย่าง TikTok เนี่ย วันนี้ทั้งวันเมื่อวานทั้งวันรูปทักษิณออกโอ้โห กิจกรรมในอดีตทั้งนั้นให้คนคิดถึง มันมีอะไรบางอย่างซึ่งแฝงอยู่ในการกระทำของคน ซึ่งอยู่ในกลุ่มเขานะ ทีนี้ ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย ก็คือฉากทัศน์มันมีสองอย่าง สองอย่าง ก็คือหนี กับหนี หนีกับหนีไม่ใช่หนีกับไม่หนี หนีกับหนี หนีแบบไหน หนีแบบศาลอนุญาตแบบเก่า ลูกไม้เก่าหรือเปล่าที่ไปจะดูไปดูกีฬาโอลิมปิก คราวนี้ ไปพบกับประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่นะพญาอินทรีนะ ศาลอาจจะให้ก็ได้หรือศาลอาจจะไม่ให้นี่เราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นใคร เป็นดุลพินิจของศาลนะถ้าศาลให้ก็เป็นความกรุณาปราณี นะ ต่อคุณทักษิณที่ให้โอกาสเขา ไปทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองเผื่อจะคุยกันรู้เรื่อง แต่ข่าวนี้มันปล่อยมานานแล้วว่าได้ดีลลับไว้ แล้วก็เป็นข่าวที่ ลึกๆลับๆที่บอกว่าเอ้ยไอ้ดีลลับน่ะกอร์ดอนถังเขาไปดีลลับกับไอ้นายทุนกลุ่มคาสิโนที่ลาสเวกัส ให้นายทุนกลุ่มคาสิโนเนี่ยไปคุยกับคนใกล้ชิดมิสเตอร์ โดนัลด์ทรัมป์ ผมก็บอกว่าแล้วมันจะได้อะไรล่ะ เขาต้องการจะสื่อให้ประชาชนเห็นว่าเขาพยายามจะทำทุกวิถีทางแล้วการใช้นัก การพนันเจ้าสัวการพนันหรือกลุ่มทุนการพนันมาเนี่ย ให้ประชาชนเห็นใจว่านี่แหละเขามาช่วยเรา เราอย่าไปขัดขวางเรื่องการพนันนะ อย่าไปขัดขวาง Entertainment Complex คือเขาจะเอาเข้าสภาก่อน เร็วๆนี้แหละ นี่คือความหมายที่ผมแปลความอย่างนี้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริง แล้วการที่จะเดินทางไปเนี่ยทักษิณรู้ไหม รู้ค่อนข้าง กี่เปอร์เซ็นต์ที่ศาลจะอนุญาตให้คุณเดินทางไปพบมิสเตอร์โดนัลด์ทรัมป์แล้วคุณจะได้พบหรือเปล่า คุณจะได้พบหรือเปล่าคุณนัดกันไว้หรือเปล่า แล้วคนระดับประธานาธิบดีเขาจะคุยกับคุณคุณเป็นอะไรอ่ะ ตำแหน่งในประเทศไทยมีตำแหน่งใหม่สทรเลยครับเสือกทุกเรื่องเหรอ ไม่มีตำแหน่งนี้คุณไม่มีตำแหน่งอะไรเลยมาคุย นายกอินเดียไปนั่งคุยเขาก็หัวเราะกันทั้งโลก สื่ออินเดียก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันบอกเฮ้ยท่านนายกท่านไปคุยกับใครอ่ะ คนนั้นเขาเป็นใคร นี่แหละเรื่องนี้ที่ทำให้สีจิ้นผิงไม่แวะเมืองไทยไง แวะเมืองไทยเขาก็มาคุยกับนายก แพทองธารไม่รู้เรื่องก็ต้องมาคุยกับสทรซึ่งไม่มีหน้าที่ไม่มีอะไรมีไม่มีตำแหน่งอะไรในรัฐบาลชุดนี้ มันเป็นเรื่องขำขันนะ มันเรื่องเป็นเรื่องตลกบริโภค ซึ่งฟังแล้วมันหดหูนะมันขายหน้าประเทศไทย มันนั่ง กระเป๋อเหลือที่ทำเนียบมีธงไทยมีธงอินเดียแล้วเดี๋ยวจะมีธงไทยมีธงจีน เขาจะยอมเหรอเขาจะกล้ามาเหรอ เขาระดับประธานาธิบดีนะ นี่แหละ ฉะนั้นการที่ศาลเอาไปขอศาลวันนี้ เป็นแต่เพียงไปขอไปอย่างนั้นแหละรู้อยู่แล้วในใจก็รู้อยู่แล้วการอนุญาตจากศาลเนี่ยมันยาก
คือเมื่อกี้พี่บุญวีบอกว่าคุณทักษิณจะไปคุยกับคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยในตำแหน่งอะไรตำแหน่งสทรก็ไม่ได้จริงๆเขาก็มีหลายๆตำแหน่งนะฮะก็คือตำแหน่งอดีตนักโทษอ่ะอันนี้ก็ตำแหน่งหนึ่งของคุณทักษิณนะครับแล้วก็ตำแหน่งล่าสุดเนี่ยที่หลังจากถ้าแพทยสภาออกมาว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยทิพย์เนี่ยคุณทักษิณก็จะได้ตำแหน่งใหม่อีกตำแหน่งหนึ่งคือว่าที่ผู้ต้องขัง นะฮะเพราะฉะนั้นพี่บุญวีพูดไม่ถูกนะฮะว่าคุณทักษิณมีตำแหน่งอะไรนะฮะเป็นว่าที่ผู้ต้องขังนะครับอ่ะ ต่อไปเลยครับพี่
คือผมเนี่ย ไม่อยากจะไปจิกหัวอะไรมากเกินไป เอาเป็นว่าสทรเนี่ยเขาตั้งเขาเองไม่ใช่ผมตั้งให้ เออสทร ผมเนี่ย ไม่ใช่สทรหรอกกสต คือกวนส้นตีน <laughs> เอามันพอๆกันนั่นแหละ ทีนี้อย่างนี้ ยังไงก็หนีสองทางเลือก ยังไงก็หนี ได้ไปถ้าศาลอนุญาตก็หนี ไม่กลับหรอก ไม่กลับแน่นอน แต่ถ้าศาลไม่อนุญาต มันก็มีทางเลือก แต่จะไปได้ไหม เพราะมันเกี่ยวพันกับรัฐพันลึก มันเกี่ยวพันกันกับเรื่องของ นะ การ เข้ามาติดกับดักในประเทศไทยทั้งพ่อทั้งลูก ฉะนั้นการที่จะไปขึ้นเรือยอชที่สตูล หรือขึ้นเรือยอชที่ภูเก็ตซึ่งมันไปลังกาวีนี่ไกล นะ แล้วก็ใช้เวลาถึง สี่ห้า ชั่วโมงถ้าไปขึ้นที่สตูลเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
แต่คนก็รู้กันหมดแล้วหลังจากผมเอามาเผยแพร่คนแรก รู้กันหมดแล้ว ว่ามันใกล้ที่สุดที่ถึงลังกาวีแป๊บเดียวห้าสิบนาทีชั่วโมงหนึ่ง ทีนี้ถ้าจะไปทางกัมพูชามันเร็ว มันเร็วนั่งรถติดฟิล์ม เสร็จแล้วก็อาจจะมีหลานเขยมารับ เข้าไปทาง บ้านคลองลึกอ่ะ ซึ่งเป็นบ่อนคาสิโนปอยเปตข้ามสะพานไปก็ เวลานี้เขาอนุญาตให้ไอ้พวกคาสิโนมันจะมีรถ วี ไอ พี ที่ออกมารับลูกค้าใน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 
ประเทศไทยใช่
ข้ามแดนมาบ้านเราเลย
ใช่
นะลูกค้า วี ไอ พี คุณไม่ต้องถือพาสปอร์ตเดินเข้าไปหรอกผ่าน immigration ไม่ต้อง นั่งอยู่ในรถ เขามารับนั่งอยู่ในรถติดฟิล์มดำวิ่งเข้าไปได้เลย ไม่ได้ไปในชื่อของทักษิณชินวัตร เขามีหลายชื่อ เขามีหลายชื่อแล้วมีพาสปอร์ตหลายใบ
พอพี่พูดอย่างงี้ปุ๊บเนี่ย ผมนึกอีกทางหนึ่งก็ได้ มันก็อาจจะเป็น เป็น เป็นไปได้นะพี่บุรวีว่า คุณทักษิณอาจจะให้คาสิโนที่ปอยเปตเนี่ย เอารถ เอ่อ ของคาสิโนเนี่ยมารับคุณทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้า แล้วก็นั่งข้ามไปที่ปอยเปตได้เลย เพราะว่าไม่ต้องลงมาที่ ตม. ข้ามไปได้เลย อันนี้ก็สามารถที่จะหลบหลีกเจ้าหน้าที่ได้ เพราะว่ามันเป็นรถของคาสิโน ซึ่งเขาเข้า ๆ ออก ๆ อยู่แล้ว พานัก นักพนันของไทยเนี่ยเข้าไปปอยเปตได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่คุณทักษิณจะหนีออกนอกประเทศโดยใช้รถคาสิโนของปอยเปตนะครับ
ใช่คือคาสิโนหลายแห่งแทบทุกแห่ง เขาจะรับ ลูกค้าที่เป็น วี ไอ พี นะ มารับถึงกรุงเทพเลย แล้วขึ้นรถพอขึ้นรถเสร็จ
ใช่
ไม่ต้องผ่าน immigration เขาจะเอาพาสปอร์ตเนี่ยมาสแตมป์ทีหลังให้ตัวเองเข้าไปก่อน นี่วิธีการอย่างนี้ แล้วมีอีกวิธีหนึ่งผมจะบอกให้ ยังไม่ค่อยมีใครรู้ สำหรับคนที่ไม่มีพาสปอร์ตจะเข้าบางทีก็ ลุยป่าลุยโคลนเข้าไปแต่ถ้า ท่านเป็นลูกค้าของคาสิโนแห่งหนึ่ง คือต้องเข้าใจมันมีคลองอ่ะขั้น นะระหว่างชายแดนครับกัมพูชา ตรงปอยเปตกับชายแดนไทย วิ่งไปด้านหลังครับ วิ่งไปด้านหลังมันจะมี ที่ดินซึ่งกั้นรั้ว ทึบสูง แล้วก็มียามเฝ้าอยู่ก็ขับรถเข้าไปในนั้น ในนั้น แล้วด้านหลังมันจะเป็นคลองนะ คาสิโนเขาก็จะมีสะพานฮะไฟฟ้า สะพานไฟฟ้าอยู่ข้างหลังคาสิโน กดสวิตช์ปังไฟฟ้ามันก็จะเลื่อนสะพานปรื๊ดออกมาคุณเดินข้ามไปเลย
อืม
ไม่ค่อยมีใครรู้ สำหรับ วี ไอ พี ที่จะหลบ ไม่ต้องไปหลบที่ไหนแล้วเข้าไปเพราะว่ามันเป็นที่ดินของคุณวัฒนาอัศวเหมตรงนั้น หลัง คาสิโนที่ถูกเผาไปแล้ว ที่ถูกไฟไหม้ไปเมื่อเมื่อสองปีสามปีที่แล้วมั้งใช่ไหม แล้วเวลานี้ไอ้ตรงนั้นยังอยู่ ยังอยู่เป็นที่หลบหนีของนักการเมืองได้หรือคนที่หนีคดีต่างๆมากมายนั่นก็วิธีการอีกวิธีการหนึ่ง เหมือนกับที่คุณนุพูดเมื่อเมื่อกี้ก็เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่ง ซึ่งง่ายกว่าไปลังกาวีลังกาวีมันเปิดเผยอ่ะ มันเปิดเผยแล้วคนรู้เยอะแล้ว คนรู้เยอะแล้ว และจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการไปคุยกับสมเด็จฮุนเซน เรื่องการแบ่งสมบัติ ใต้ทะเลเกาะกูด การแบ่งสมบัติใต้ทะเลเกาะกูดเนี่ยเวลานี้มันคืบหน้าไปเยอะนะไม่ใช่ง่ายๆนะ พลังงานเชื้อเพลิงใต้เกาะกูดเนี่ย มันมีมหาศาลถึงยี่สิบล้านล้านบาท ตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่เขาทำด้วยกันเนี่ย พื้นที่ที่อ้างเป็นพื้นที่ทับซ้อนละมันก็เป็นการอ้างกันเองทั้งคู่ ทหารเรือไม่ยอมรับ เขาไม่คุยด้วยเขายึดพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเป็นหลัก เป็นหลัก ฉะนั้น ทหารเรือเขาไม่ฟังใคร พื้นที่ทับซ้อนทับซ้อนเขาไม่ฟังทั้งนั้นแหละ แต่ตอนนี้ทำไมต้องเร่งอย่างที่ผมเล่าไปหลายหลายหลายคลิปและวันก่อนนี้ว่ากลุ่มทุนการเมืองเนี่ย ตอนนี้ เขาดิ้นกันพล่านเลย ใช้นอมินีกว้านซื้อหุ้นของบริษัทมหาชนบางจากหรือ บี ซี พี จำได้ไหม
เป็นได้
อ่าเพราะตรงนี้แหละที่เขาใช้บริษัทเนี่ย เป็นคนดำเนินการขุดพลังงานใต้ทะเลทั้งแก๊สทั้งน้ำมงน้ำมันอะไรต่างๆ ถึงรัฐบาลไทยไม่อนุญาต ก็ไม่เป็นไรละกูจะขุดฝ่ายเดียวอะกัมพูชากูจะขุดฝ่ายเดียว ขุดไป ทำไมอ่ะอ้าวก็นายกก็ นายกของใครอ่ะ นายกแพทองธาร แล้วเป็นอะไรกับฮุนเซน สมเด็จทักษิณเป็นอะไรกับฮุนเซน อดีตก็เคยเป็นข้าราชการในคณะรัฐบาลของฮุนเซนคือเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายเศรษฐกิจไง ช่วงที่หนีไปตอนนั้นสมัยคุณอภิสิทธิ์เป็นนายก คุณอภิสิทธิ์ก็ประท้วงอ่ะเรียกทูตกลับหมดเลย เฮ้ยทำงี้ได้ยังไงคุณเอาผู้ต้องหามาเป็นที่ปรึกษารัฐบาล คุณวิสิทธิ์เป็นนายกเรียกทูตกลับนะ เรียกเรียกเอกอัครราชทูตกลับบ้าน ทักษิณก็เลยลาออกไงพอลาออกปั๊บก็บินไปดอนดอนนินไปบินไปดูไบไง ฉะนั้นความสนิทสนมเขามีกันอยู่เขาทำกันอยู่เขาอะไรกันอยู่แล้วเรื่องนี้เขาไม่ปล่อยหรอก เพราะเขาเป็นรัฐบาลไง ฉะนั้นใจเห็นว่าตลอดจนคุณภูมิธรรมอะไรก็ดีเรื่องไอ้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 
ปราสาทตาเมือนธม
ที่กระทบกระทั่งกับทหาร อ่าตาเมือนธมอ่ะนะคือคนเข้าใจเนี่ยเข้าใจไม่ผิดหรอก
อืม
ทหารขึ้นไปอยู่บนตาเมือนธมเพื่อไม่ให้มันบุก ถ้าไม่มีทหารอยู่มันขึ้นมาบุกแล้ว
คือถ้าไม่มีทหารคุมอยู่เนี่ย ป่านเนี้ยเขมรน่ะมันยึดปราสาทตาเมืองธมแล้ว ถ้ามันยึดแล้วเราจะทำอะไรได้ล่ะ
ใช่ไหม ใช่ครับ มันยึดไปแล้ว นะแล้วออกคำสั่งมาเฉยๆเพื่อคนด่าเขาหน่อยบอก ออกว่าให้ถอยมาให้ทหารถอยลงมาให้ทหารถอยมา แล้วทำไปทำมาก็ทำเป็น ทำเป็นอะไร ทำเป็นดื้อตาใสหรือซื่อบื้ออะไรเนี่ย ที่ศัพท์เขาบอกอะ ถอยไปตรงไหนนะถอยลงมาหรือก็บนตาเมือนทมมันแผ่นดินกูแผ่นดินคนไทย มันก็อยู่ข้างล่างมันจะปีนเข้ามามันยิงเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างมันยั่วยุอยู่ตรงนั้นน่ะ นะ เสร็จแล้วเราทำได้คืออ่อนข้อเขาอย่างเดียว จนคนเขาล้อว่า พรรคเพื่อเขมรไง ที่จริงมันไม่ใช่หรอกเราต้องให้เกียรติสสทั้งหมดนะผมให้เกียรติท่านทั้งหมดนะ ผมไม่ได้ออกมาเหยียดหยามท่านนะ แต่ประชาชนเนี่ยเขาล้อเลียนกันอย่างนั้น แต่ท่านพูดไม่ได้ผมเข้าใจสสของพรรคนี้หลายท่านเงียบหมด ไม่มีใครออกมาสู้แทนนายใหญ่เลย เพราะรู้กันอยู่ว่าคืออะไร ผิดหรือถูกอะไรอย่างไงแค่ไหนไปยืนเคียงข้างใคร จนวันเนี้ย วันเนี้ย ถ้าเขาจะหนีไปเนี่ยเขาเคยพูดกับศาลไงขอศาล บอกว่าจะไปดูไบมีนัดนักธุรกิจและจะขอแวะกัมพูชาแล้วก็แวะเวียดนามเพราะนัดนักธุรกิจไว้ ศาลไม่ให้ไง ศาลบอกถ้าจะคุยก็มาคุยประเทศไทยได้ทำไมต้องขออย่างนี้ศาลไม่ให้ นั่นแหละ เพราะเขาจะไปคุยเรื่องนี้แหละ นะเมื่อไม่ให้เขาก็ส่งแพทองธารแพทองธารไปก็คุยก็ไม่รู้เรื่อง คุยก็ไม่รู้เรื่อง ถามวัวตอบควายถามถามช้างตอบมาไง พ่อก็ต้องไปเองอ่ะ พ่อก็ต้องไปเอง ฉะนั้นงานเนี้ยมันเป็นงานที่รับลวงพลาง นะตอนหน้าก็เออไปศาลไปขอเขารู้อยู่แล้วว่าศาลยังยังไงก็ไม่ให้ ถ้าศาลให้ก็ถือว่าโชคดีไป กูตะละแต่แต่นั่งเครื่องแล้ว ไม่รู้จะกลับวันไหนอ่ะ คราวที่แล้วไปสิบหกปี คราวนี้ จะกลับมาแบบไหนอ่ะเขาพูดไว้เขาบอกถ้าเขาตายไปก็อย่าเผานะ เอาศพกลับมาให้คนกราบไหว้เอาไปไว้ที่บ้านสันกำแพงในคลับเฮาส์บางคนร้องห่มร้องไห้เลยเสียใจ คิดถึงมากโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอก็เขาเป็นคนสั่งเอง นะตอนนี้ได้กลับไปแล้ววันนี้อายุเท่านี้แล้วจะอยู่สิบเจ็ดปีจะอยู่ได้ยังไงสิบหกปี ก็ด้วยความเป็นห่วงอะนะด้วยความเป็นห่วงอยู่นิ่งๆซะมั่งกลับบ้านเลี้ยงหลานดีกว่ามั้ง นะบ้านเมืองไปไม่รอดแล้วลูกสาวก็ทำอะไรไปไม่รอดแล้วคดีก็เยอะแยะไปหมด นะเยอะแยะไปหมดครับ นี่บ้านเมืองของเราที่มันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาได้ก็เพราะ คนชื่อทักษิณชินวัตรคนเดียวเท่านั้น ที่กลับมาแล้วสร้างความวุ่นวายไปหมด
ครับอ้าวหนึ่งนาทีสุดท้ายให้พี่บุรวีสรุปว่าตกลงคุณทักษิณเนี่ยถ้าจะหนีหนีไปทางไหนเพราะเมื่อกี้บอกว่าหนีไปทางปาดังเบซาโดยที่จะมีกำลังถังมารับกับจะไปทางปอยเปตตกลงเขาจะไปทางไหนหรือเขายังไม่สรุปอะฮะคุณทักษิณ
คือเราไม่รู้หรอกครับนี่เราพูดกันตามตรง มันจะแสนรู้มากไป มันอยู่ในใจเขาแต่เราฟังมาเนี่ยเราฟังจากคนใกล้ชิด ว่าเขาก็มีสองทางไปลังกาวี หรือออกทางประดังเบซาซึ่งเป็นเขตอิทธิพลของ ผู้กองแป้งเขา หลายคนไม่รู้นะผู้กองแป้งตอนหนุ่มๆรุ่นกระทงน่ะ เขายิ่งใหญ่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาอยู่ที่นั่นมาก่อน ฉะนั้นเขามีเพื่อนตรงนั้นเยอะ ฉะนั้นเขาออกไปทางใต้เนี่ยเข้าประดังเบซาเนี่ย มันมีทางลับที่เข้าไปในมาเลเซียก็สบายเพราะเขาเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนคือที่ปรึกษานายกมาเล นะแต่เขาจะไปยังไงไปคืนนี้ หรือจะไปเลยวันนี้คืนนี้หลังจากศาลไม่อนุญาตถ้าศาลอนุญาตก็บินเลยไปอเมริกานั่นก็ไม่ใช่ปัญหาถ้าศาลไม่ไม่ถ้าศาลไม่อนุญาตเนี่ยก็อาจจะลงไปทางปาดังเบซาแล้วไปโผล่มาเลเซีย กอร์ดอนถังก็มารับบินไปที่พนมเปญหรืออีกทางหนึ่งอย่างที่คุณนุบอก นะรถจากไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้บ่อนการพนันมารับแล้วก็ข้ามสะพาน
อืม
ที่ปอยเปตเลย นั่นแหละก็เข้าไปถึงตรงนั้นก็ไม่มีใครไปยุ่งแล้วในเขตอิทธิพลของสมเด็จฮุนเซน
หรือสุดท้ายแล้วเขาอาจจะไปที่ชอบที่ชอบอะฮะ อย่างที่หลายคนเขาบอกกันมานะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุญวียมจินดานะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็มาลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วคุณทักษิณจะ มาขึ้นศาลในวันที่ สิบสาม มิถุนายนหรือเปล่า หรือว่าจะหนีไป และถ้าหนีจะหนีไป เส้นทางไหนก็ รอดูกันเหมือนดูละครนะครับ ดูเอาความสุขนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเรื่องของคุณทักษิณไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยเลย ตั้งแต่คุณทักษิณกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคาสิโน เรื่องการแจกเงิน ทุกอย่างนี้ ประเทศชาติเสียหายยับเยินมาก เรายังไม่เคยเห็นคุณทักษิณ พรรคเพื่อไทย คุณอุ๊งอิ๊ง ว่าจะพัฒนาประเทศไปทางไหน ที่เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนและมั่นคง มากไปกว่าการแจกเงิน หรือการจะฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยอบายมุข อย่างเช่น คาสิโน ซึ่งทั่วประเทศทั่วโลกเขาไม่เอากัน แต่คุณจะมายัดเยียดให้ประเทศไทยเราเป็นแดนอบายมุข และที่สำคัญเป็นแหล่งฟอกเงินของคนที่เป็นมาเฟียจากทั่วมุมโลก เรารับไม่ได้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ กับรายการถามได้จัญ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิ้ลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่